โอ้น่ากินจังเลย อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้รีวิวแหลกมาแล้วนะคะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีทำผลไม้เคลือบแก้วกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในจีนและเกาหลีนะคะ หรือเรียกว่าถังหูลู่เงาวับเหมือนเคลือบแก้วเลยค่ะ เพิ่มความน่ากินของผลไม้ของเรายิ่งขึ้น เห็นแล้วอยากจะกัดกินเลยค่ะ แถมยังอร่อยชื่นใจด้วย มาทำกันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการใช้ทำก็มีตามนี้ค่ะ มีน้ำ มีตาชั่ง มีน้ำตาล แล้วก็มีผลไม้ต่างๆนะคะ เช่น ส้ม สตรอเบอรี่ องุ่น มี3ชนิดนะคะ จริงๆผลไม้ที่ใช้ทำก็มีได้มากกว่านี้นะคะ ต้องเป็นผลไม้แบบมีเปลือกนะคะ ได้เคลือบสวยๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย นำผลไม้ไปล้างก็ชุบให้แห้งแล้วก็เอามาเสียบไม้นะคะ เสียบมันแน่นๆนะคะ เสียบตามที่เราต้องการเลยค่ะ เสียบไปแล้วหนึ่งไม้ค่ะ ต่อไปองุ่นค่ะ ก็ได้อย่างนี้เลยนะคะ แต่บางคนก็ปรับสีได้เลยนะคะ แล้วแต่เราจะทำค่ะ เสร็จแล้วไม้ที่สอง ต่อไปส้มบ้างนะคะ ได้แล้วค่ะ เสียบกันเลยนะคะ อาจใช้ไม้ใหญ่นะคะ ได้แล้วค่ะ น่าทานไหมคะ
이해하고 싶어, 짐에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어. 이어폰을 꼈어.
ผลไม้เสียบไม้พร้อมแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ใช้น้ำตาล250 กรัมนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ และน้ำ200นะคะ ชั่งให้ได้200 กรัมค่ะ ประมาณก็ได้นะคะ แต่เราเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนน้ำกับน้ำต ให้เข้ากันก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เริ่มต้มน้ำค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมันจะตกตะกอนค่ะ เดี๋ยวคนนิดนึงนะคะ ไม่ให้น้ำตาลตกตะกอนนะคะใส่สตรอเบอรี่ไปนิดนึงนะคะ ได้กลิ่นน้ำตาลค่ะ หอมมากเลยค่ะ มีกลิ่นสตรอเบอรี่ปนมานิดนึง ตอนนี้น้ำตาลเคลือบแก้วเราพร้อมแล้วค่ะ เราต้องรีบจุ่มนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลมันจะแห้ง ได้ค่ะ สวยไหมคะ แล้วก็จุ่มลงไปในถังน้ำแข็งค่ะ ไปสตรอเบอรี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้หมดกันเลยนะคะ องุ่นนะคะ จุ่มถังน้ำแข็งให้มันแข็งตัวนะคะ และกรอบๆนะคะ ตอนนี้ผลไม้เคลือบแก้วเราเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนน่ากินไหมคะ โอ้น่ากินจังเลย เดี๋ยวมาลองทานชิ้นแรกกันเลยนะคะ นี้แล้วกันนะคะ อร่อยมากค่ะ กรอบมาก รสชาติมีน้ำตาลแล้วก็กรอบแล้วก็มีรสชาติสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ มีความหวานค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ เดี๋ยวเราเป็น อะไรดีนะ นี้แล้วกัน เดี๋ยวเราลองมากินกันเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ รสชาติองุ่นแล้วก็กรอบๆค่ะ อร่อยมากค่ะ น้ำตาลเคลือบแก้วทำให้ผลไม้กรอบขึ้นค่ะ ไปชิ้นที่3เป็นไฮไลท์นะคะ คือส้มเคลือบแก้วค่ะ
이해하고 싶어, 춤을 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어. 이어폰을 꼈어 꿈에서나 봤던 우주 비행하고 싶어.
อร่อยมากค่ะ มีความกรอบด้วยค่ะ แล้วก็หวาน
하나 베딩이랑 똑같지 넌 그런 마사피.
เป็นไงบ้างคะผลไม้เคลือบแก้ว น่าทานไหมคะลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากค่ะ ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ